วันนี้บอลอยู่ที่หินกองนะครับเนี่ย บอลก็มาหากุ้งนะครับกับพี่แจ็คแล้วก็พี่ปู้ครับอยู่บริเวณข้างหน้าตรงนู้นครับบอลมาคนเดียวนะ บอลก็เอาสวิงมาครับแล้วก็กระป๋องนะ นี่ครับเอามาแถวนี้แหละ ไปครับลุยกันไม่ได้ลงนานแล้วครับกลางคืนว่าจะได้ได้บ้างเนี่ยไปดูครับ โอ้ครับน้ำกำลังขึ้นเลย เนี่ย อยู่ริมตลิ่งเลยครับ โอ้น้ำกำลังขึ้น ปูไปแจ็คอยู่ข้างหน้านู่นครับ คนเจอป้าที่ฝั่งซ้ายอีกแล้วครับนี่ ดูดูดูนอนอยู่เนี่ย นี่ครับ โอ้นี่นี่นี่มานอนตรงนี้อีกแล้ว นอนไปแล้วครับนี่ จะไปดู โอ้โห นี่ครับ เมื่อกี้บอลเห็นนอนตรงนี้ด้วยนะ โอ้มันชอบนอนครับปลาเนี่ย อ่ะ นอนอีกแล้ว นี่ครับอยู่ตรงนี้ นี่นี่ ตัวใช้ได้เลยนะ นู่นครับพี่ปู นู่นครับพี่แจ็ค เจอแล้วครับตัวหนึ่งกุ้ง <laughs> ตัวแรกประเดิมก่อนหมวยหมวย นี่ได้แล้วครับไม่ได้ลงนานนะ นี่ครับ เจออีกแล้วครับหนึ่งตัวสองตัวเนี่ย
เดินจะชนกุ้งอยู่แล้ว
นี่ ตัวแค่นี้ก็เอาแล้วครับกินน้ำจิ้มอร่อย นี่ด้วย เก็บก้อนครับ เจออีกนะครับ อุ้ย นี่เร็วอะ โอ้โหให้เลยครับ อ๋อนี่ไง อืม ได้ละ นี่ครับน้ำมั่วมากเลยมันเป็นพอลูกป้าแน่เลยนี่ครับกุ้งกุ้งกุ้งเอากุ้งก่อน
ตามหลังแล้วบอลดีกว่าน้ำมันกระจาย
<laughs> เอากุ้งก่อน นี่ หนึ่งตัวครับ
น้ำมันกระจายแล้ว
เก็บก่อน โอเคครับเจออีก นี่ ได้แล้ว เจออีกตัวครับ โอ้ยลูกป้า ลูกป้าเยอะเหมือนกันนะ เจออีกครับ สองตัวเลยตรงนี้ มันเอาทีเดียวสองตัวเลยครับลองดูได้ปะ โอ้ได้สองตัวเลย สองตัวเลย หนึ่งตัว นี่ครับสองตัวเลยทีเดียวสองตัวเลย โอ้นั่นก็ใช้ครับแต่ตัวเล็ก เจออีกครับตัวนี้ใช้ได้เลย นั่นน่ะ อุ้ย โอ้โหเร็วเร็วเร็ว ได้มันลงก่อนครับ โอ้ลูกปลาเพียบเลย ได้แล้วครับนั่น กินน้ำจิ้มร่อยมากเลยนะครับนี่ตัวขนาดนี้ อืม เจออีกตัวครับ อู้โดดไปเลย นี่ อุ้ย โห เจออีกตัวครับอู้ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะ เตรียมตัวแล้วครับนะ เตรียมตัวจะไป เตรียมตัวจะไปล่ะ นี่อุ้ย ฟังเลยครับนั่น นี่ได้แล้ว โอ้ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะ ใหญ่อยู่ครับ เจออีกตัวครับนั่นฟังอยู่เลย นั่นครับ ตาแดงตาแดง นี่ได้แล้ว ยังไงครับอยู่ข้างใน นี่ครับ เจอหนึ่งตัวครับ นั่นนะ นี่ได้แล้ว นั่น เจออีกตัวครับ อืมติดแล้ว นั่นครับ ลูกปูมา ก็ยังพอได้เห็นลูกปูมานะครับว่ายังมีปูมานะนี่ ลูกป้าเยอะมากเลยครับนี่ ตาลาย ตาลายกับลูกป้านี่แหละ เจอหนึ่งตัวครับ กุ้งครับคืนนี้เอาแต่กุ้งนะ ปลาไม่เอาครับ ปูก็ ไม่เอานะครับเอาแต่กุ้งพอครับวันนี้ เนี่ยจับแต่กุ้งอยู่ริมฝั่งเลยครับ อืม
มาแล้วมั้งไม่เห็นได้ยินเสียง
อ่ะ
ต้อยไม่มาหรือไม่
อืมได้เลยครับ
หาอะไรไม่หาหาแมวเงี้ยนะ รอมันกลับมาเองอย่างเดียว
อุ้ย นี่ ได้แล้วครับ ปลาไหล นั่นนะปลาไหลทะเล
เก่งจัง
ไม่ไม่ได้จับเฮ้ยไม่ไม่จับเฮ้ย ใช่มันพุงมา อู้มันพุงมาเลย พุงมา
แน่ใจนะ
ตกใจหมดเลย
ไม่ใช่งูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ปลาไหล โอ้โห
มันดิ้นแน่ ปลาไหลทะเล
โอ้มันยึดอยู่กับถีอ่ะพี่ปู
ตัวใหญ่ไหมอ่ะ
ตัวยาว ไม่ใหญ่ครับแต่ยาว โอ้ย ตกใจเลยแต่เดียว โอ้มันทำอะไรอ่ะมันนอน มันนอน เนี่ยมันนอนอยู่เนี่ย
วายไม่กล้าเลย
กาแลไหม
ไม่
เนี่ยมันนอนอยู่เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กล้าวิ่งนี่ไม่ทัน
โอ้โหตกใจเลย ไปแล้วครับเนาะปล่อยมัน ดูดิครับลูกปลารับจริงๆนะนี่ มันรับจริงอ่ะ นี่ครับ ลูกปลานอนด้วยกลางคืน อืม นั่นครับได้แล้ว
คนจะรู้นะคนไม่มานะ
อีกหนึ่งตัวครับ บอกให้พี่แจ็ค ออกมาอีกครับเพราะว่าข้างหลังนู่นไม่มีกุ้งเลยพี่แจ็คบอกนู่นครับ เดี๋ยวพี่แจ็คมาอีก เจออีกตัวครับคืนนี้กุ้งไม่ค่อยเยอะเลย น้ำก็ขึ้นแล้วครับ น้ำขึ้นเร็ว เอา หายไปไหนครับ นี่ครับมันเจอแล้วมาฟังอยู่ตรงนี้เอง นี่ไง นั่นได้แล้ว เจออีกแล้วครับ นี่ เจออีกครับ โอ้วันนี้กุ้งตัวไม่ใหญ่ครับแต่ว่าได้เรื่อยๆ นั่นครับได้เลย ตัวขนาดนี้แหละร้อย นั่นครับบนเจอปูมาข้างหน้านั่น นั่นครับนั่นครับ บนให้ดู นั่นไง ตัวเมีย ตัวเมีย จับมาดูครับ โอ้โห กินได้แล้วครับตัวขนาดเนี้ย ให้มันฟังก่อน นี่ครับกินได้นะครับตัวขนาดเนี้ย ตัวเมีย พี่แจ็คกับปูม้าไหม
ตัวใหญ่เหรอ
อ่า เอาเอาให้พี่แจ็คครับพี่แจ็คเอา มามา
นี่เดินอยู่นี่ลูกปูปู ทะเลปูเยอะ
โอ้
ปู ปูก็ตัวใหญ่กว่าที่เราจับแล้วไหมอ่ะ
โหจับยากครับ
เขาลากอวนมาเหรอ
เจอตัวหนึ่งครับ
นี่ลูกปู
นี่อุ้ย ลุด โอ้โหรอก่อนครับ อาจจะให้ไปแล้วบนวะ นี่ไงครับมาอยู่ตรงนี้ กำลังจะฟังเลยเนี่ย โอ้รูทันด้วยนะ รูทัน
เจ้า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  แต่นู่นหนีนี่นะ
อืมได้แล้วครับ ได้แล้วได้แล้ว นี่ครับ ตกปลาก็กำลังดีเลยครับตัวขนาดนี้ เจออีกครับฟังอยู่เลย ตาแดงแดงเลย นั่นได้เลย เจออีกตัวครับน้ำอาจจะข้นนะครับ บนตักเลย นี่ได้เลยครับ นั่นนะ เจอปูมาอีกครับนี่ บนเอาไปให้พี่แจ็คนะ แจ็คเอาครับ นี่ นี่ครับ กุ้งครับกุ้ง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  นี่ เจอกุ้งอีกตัวครับ อาจจะมองไม่เห็นเลยเนี่ยมีลมมา น้ำลึกมากได้เลย นั่นครับ ถ้าหากุ้งครับน้ำระดับนี้ครับเดี๋ยววันนี้ดูนะลึกนะครับอย่างลึกถือว่าลึกเลยนะ นี่ครับ เห็นนี่ครับ แต่แต่ใต้อีกแล้วนั่นนะ นี่ได้แล้ว ฟังอีกครับเป็นดาวแต่ตายอีกแล้วนี่ นี่ ได้แล้วครับนั่น เจออีกตัวครับ อืม ได้แล้ว ได้แล้วครับอยู่ไหน นี่ครับที่บันไดเลย นั่นน่ะ ปูตัวหนึ่งเดียวไปพี่แจ็ค โอ้ได้เยอะอยู่นะครับดู น้ำขึ้นแล้วพี่ปูได้เยอะมากแน่เลย น้ำขึ้นแล้ว มาดูพี่ปูครับได้เยอะไป นิดเดียวจริงอะ
อ่า นี่ นี่ไม่รู้
โอ้ย
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> อู้ได้อยู่พี่ปูอู้พี่ปูเก่งนะ ยังได้ครับนี่ วันนี้ไม่มีกุ้งเลยด้วยแหละ
ตัวเล็กตัวเล็กวันนี้ตัวเล็ก
ไปดูพี่แจ็ค ไปดูพี่แจ็คครับพี่แจ็คนี่เสียนกุ้งเลยแหละ ต้องได้เยอะกว่าพี่ปูแน่นอน <laughs> อ่ะเนี่ยของพี่แจ็คเดี๋ยวพี่แจ็คเอาปูตัวนี้ด้วย โอ้พี่แจ็คได้เยอะได้เยอะนะครับนี่ได้ปูด้วยนั่นน่ะเพิ่มมาอีกตัวเอานี่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยว
ได้อยู่ ได้
โอเคครับเดินทางกลับบ้านกันดีว่าพี่แจ็คขึ้นละ ไปครับพี่ปูขึ้นละ นี่ครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับของบอล ให้ดู นี่ครับ พอได้กินนะ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปของบอล กดไลค์ให้บอลด้วยนะครับไปแล้ว